ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับ เอาสำหรับเช้าของวันที่เจ็ดกันยายนหกห้านะครับ เดี๋ยวแอดจะพา เอฟ ซี ทุกท่านเข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่เพชรรุ่งไฟเนาะครับเนาะก็จะไปขอตัวเลขแนวทางเด็ดๆดีๆจากปู่เพชรรุ่งไฟนะครับ ก็คือแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก กันยายน หกห้านี้นะครับ ว่าปู่เพิ่นได้ตัวเลขแนวทางหรือยังนะครับ ปู่เพิ่นนิมิตได้หรือยัง เดี๋ยวแอดจะพาเข้าไปกราบนมัสการกันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ใจทั้งช่องทองใสพารวยนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ จะขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้นะครับ กดติดตามทั้งหมดไว้นะครับ เพราะว่าจะได้รับรู้ข่าวสารในเด็ดดีๆ ตัวเลขแนวทางดังๆ จากหลายๆเซียนหลายๆสำนักนะครับ ท่านจะได้เห็นก่อนใครนะครับ ติดตามทั้งหมดไว้นะครับ เพื่อแอดไปได้ทำหาคลิปเด็ดๆทั้งไหนท่านจะได้รับรู้และก็เห็นก่อนใครได้จัดก่อนไผนะครับเนาะถ้าช้าอดหมดแผงก่อนนะครับสำหรับแนวทางดีๆนะครับ ดังในงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะแปดสามสามแปดกะเอากันบ่ท่านนะครับ แอดลงสรุปคลิปสุดท้ายให้ บางท่านก็ไปจัดได้แต่สามแปดนะครับแปดสามบ่ได้เนาะครับเนาะก็เลยหลุดกันไป บางท่านก็ได้สำหรับแปดสามในงวดที่ผ่านมาแล้วงวดนี้ของปู่เพชรรุ่งไฟเพิ่นได้หรือยังนะครับ ในงวดที่ผ่านมาของปู่เพชรรุ่งไฟนะครับหลุดนะครับ สาเหตุที่หลุดหลุดแต้มเดียวนะครับงวดนี้ก็เลยมาขอแก้มือใหม่นะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของปู่หลุดแต้มเดียวแต่ว่าฮานอยเข้ากันทุกเมื่อเนาะครับเนาะส่วนฮานอยเข้ากันอยู่ทุกเมื่อฮานอยลาวนะครับเข้ากันอยู่เรื่อยๆเอาบัดนี้เพื่อบ่เป็นการเสียเวลามาเข้าไปตามเบิ้งเข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่ขอตัวเลขแนวทางกันครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ขอพรกับ แม่ธรณีนะครับ สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะเมติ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  สาธุสาธุสาธุ ขอให้แม่ธรณี นะครับ ซอยลูกซอยหลานให้มี ผู้เขามาเบิ่งมาชมทางช่องทองใสพารวย แล้วก็ห้าเก้าแปดพารวย YouTube นะครับ ให้มีคนติดตามหลายๆ ให้มีผู้กด subscribe กดไลค์กดแชร์ หลายๆเด้อผู้ค่ะจะได้เป็นสะพานบุญ แล้วก็ให้โชคให้ลาภเขาอยู่เรื่อยๆนะครับตัวเลขแนวทางเขาอยู่เรื่อยๆจะได้เป็นสะพานบุญ ผู้ได้สร้างบุญสร้างบารมีไว้ในชาตินี้เกิดขึ้นมาภพนี้ชาตินี้ ผู้ข้าลูกเต้าลูกหลานขอ มาเหตุมาสร้าง แปลงในบวรพระพุทธศาสนาสืบต่อไป สาธุสาธุสาธุ ครับกราบนมัสการครับหลวงปู่
ไปจั่งใดมาจั่งใดอีกบัดคือมาดูมาคักมาแน่แท้
โอ้ย มาตัวปูมา
นอนนก
นั่น เอาปัจจัยมาถวายปู่แล้วผู้เพิ่นได้โชคนำเด
นอนทะล่มทะล่ออยู่ โอ้บ่โอ
้ เพิ่นได้โชคนำเด้ปู่ปู่ให้เห็นบ่เพิ่นจับจุดได้ไหม
้ อืม อืม
ว่าขึ้นลงตัวหนึ่งนะครับในงวดที่ผ่านมานี่ครับ
อืม
อยู่ในคลิปที่ว่า ในคลิปนั้นผมมาลง สรุปโค้งสุดท้ายสองปู่เน้นๆนั่น
อืม
ครับปู่ให้เก้าสามแม่นบ่ครับ
แม่น
เก้าสามกับสองแปดสี่หนึ่งเจ็ดสามสี่ศูนย์หก สี่ศูนย์หกนี่ นะครับบางท่านเพิ่นก็ได้ เพิ่นไปสลับ หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เพิ่นได้เลขหนานะปู่
โอ้
สี่ศูนย์หกหกศูนย์สี่เนี่ยครับ
เพิ่นก็โอ
เพิ่นไปหยิบจับสลากกิน้แบ่งรัฐบาลไว้ไปเขาเลขหนาไหมครับ
โอ้ โอ้เพิ่นโอ้เพิ่นเพิ่นได้ฝากบุญมานำบ่
แม่นครับเพิ่นเลยฝากมาทำบุญนำสินะครับ
โอ้ ทองใสมาดีแท้ว่ะโอ
แต่ว่าเพิ่นบ่ให้
้เป็นตัวอย่างที่ดีตัวนี้สาธุสาธุ
ครับผมเพิ่นบ่ให้ออกเอ่ยเผยนามเพิ่นว่าซั่นว่าแต่ว่างวดนี้เพิ่นก็เลยให้มาตามอีกนะครับ
อืม โอ้ก็อืม
ตัวนี้เก้าสามเพิ่นก็ไปลงไว้ เป็นแปดสาม สองแปดสี่นี่เพิ่นก็ไปตัดเล่นแปดสองแปดสี่เพิ่นเลยว่ามันข้ามแปดสามเพิ่นก็เอาแปดสามจังซี่นะครับบางท่านนะครับ
อืม อืมโอ้โอ้โอ้
ก็เลยเข้าคือเก่านะครับเลยได้คือเก่า
เพิ่นได้ได้ เอองวดงวดงวดก่อนพุ่นงวดว่าก่อนพุ่นเนาะ งวดวันที่หนึ่งว่าหันแม่นบ่
ครับผม
โอ้แสดงว่าบุญหลายเด้นี่เนาะบุญหลายบุญหลายปู่ว่า
งวดวันที่หนึ่งว่าหั่น ครับเพิ่นว่าเพิ่นได้หน่อยนะครับเพิ่นได้หน่อยเพิ่นก็เลยว่าฝาก
อืม
ไปทำบุญ
โอ้ยบ่น้อยดอก
นำหลวงปู่ในเด้อว่าซั่นว่า
เพิ่นฝากมาจังเท่าใดล่ะ
ก็ สองพันไหมครับปู่
โอ สองพันอนุโมทนาท่านเด้
นี่ครับสองพัน
อลูกหลาน
นะครับ
เออที่ฝากบุญมาเอ้าทองใสนี่เออ
สาธุสาธุเอา อนุโมทนาบุญนำเด้อครับเด้อสำหรับเอฟ
อ่าทอง
ซี ท่านใดที่ เพิ่น
อ๋อทองใสทองใสคนซื้อตัวนี้ไปได้
ให้มาเป็นสะพานบุญมาถวายซอย้
โอ สาธุ
เพชรซอยสร้างนะครับพอได้ปูนจักเท่าใดสอบก็เอาเตี้ยปูว่าซั่นว่า
เออ
เพิ่นอยากมาซอยปูนซอยไส้นะครับ
เออก็สิบ่ได้หน่อยก็ได้หลายละซ้ำนี่แหละก็ถือว่าหนักเติบอยู่นี่ครับเป็นได้เนาะ
ครับผม ครับผม
ได้หนักเติบอยู่เออเอาสาธุตัวฝากยิบที่แม่เอา
เพิ่นก็ว่าเฮ็ด บุญนำจักเล็กจักน้อยว่าซั่นว่า งวดหน้าขั้นใดอีกเพิ่นก็สิซอยอีกคือเก่านั่นล่ะครับ
แม่น อ้าวสาธุสาธุฝากยิบซี่เด้อที่ติดตามทองใส เออผ้ารวยเออผ้าลำผ้ารวยผ้าอยู่ดีมีแห้งนี่ละ
ครับผม ครับผม
นี่ละเป็นคลิป คลิปพิเศษเลยว่าจะต่อไปสำหรับกับปูเด้อลูกหลาน
ครับผม
เอ่อ มีบุญก็ได้สร้าง บารมีเฮาสร้างไว้ เฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มบ่ไปอิ่มท้องเขาพูนเพิ่นบ่ซิม ซิมอยู่เรื่อยทั้งท้องก็อิ่มเต็ม เพิ่นว่า
ครับผม
เออ ทำบุญนี่เพิ่นว่า บ่มีไผปั่นแจกบ่หอนแยกออกได้คือไร่นาสวนถึงเวลาสมควรขดวนไปเมืองฟ้า ให้เจ้าพากันสร้างทำบุญไว้ซะก่อนบัดหาตอนตายพุ่นมันสิได้บ่อนใด เดี๋ยวมันได้บ่อนนี้ล่ะครับ มันได้บ่อนนี้ล่ะได้วังเฮาสิได้สร้างความดีเท่านั้นเพิ่นว่ามันสิยืนอยู่ยืดอยู่มั่นขวัญยืนนำเฮา ความขี้ร้ายบ่มี อยู่นำเฮาบ่ได้โดนนะก็ฝากลูกหลานยิบซี่
ครับผม
ทุกๆท่านอาการเบิ่งการแย่งการติดตาม ให้เบิ่งดีๆจะเห็นว่าแต่เพิ่นดังจะเห็นแต่ว่าเพิ่นคัก เออเรื่องเทียก็เบิดทำให้เฮา เออรู้แต่ภายนอกเฮาบ่รู้ภายใน
ครับผม
เออกันให้สืบเบิ่งถามหาดีๆ อันความดีทุกคนมันก็มีเบิดทุกคน ความขี้ร้ายมันก็มีสู่คนบ่มีผู้ใดดีจักอย่างดอก ตดอยู่ก้นจะหาเว้าว่าเหม็นเพิ่นว่า เอาทักทายมาว่าจังไดท้องใส
เอาบัดนี้ เพิ่นให้มาตามต่อสุดใหม่ได้ปูได้เฮ็ดไว้บ่น้อบัดนี้ครับหลวงปู่
ตามต่อ โอ้ได้แล้วได้แล้ว
โอ้ได้แล้วมันบ่ครับงวดใหม่งวดวันที่สิบหกกันยายนหกห้านี่แล้วครับบัดนี้ปู่
เออ คือ เออ วันที่สิบหก จากจากนี่คือทองใสเพิ่นมา
อันนี้
นี่ก็คือปูให้ นะอันนี้เป็นมันหลายคลิปนะนี่ก็คือเมื่อคือทายทอดไปแล้วชุดก่อนก่อนวันที่วันที่หนึ่งกันยาปูให้สามเจ็ดหนึ่ง
ครับผม ครับผม
เออ เราเก้าเอ่อสามเก้าห้า สองเจ็ดสี่ฟาดออกสี่สอง เออฟาดออกสี่สอง ป่านนี้ปูก็เลยมาจังสี่จังสี่จังสี่ เออสามเจ็ดมันป่านนี้มันมันมาออกมันมาออกกัน มาแล้วงวดนี้นะ
งวดไม่นี่เลยนะครับ
วันที่สิบหกกันยายนเด้อลูกหลานเด้อมาจังซี่บัดนี้
สิบหกกันยายนนะครับ
เออ มาจังซี่
เอา ยังติดสี่หกอีกอยู่เอ่อสี่ศูนย์หกอีกอยู่ต้นปัว
ไว้มันติดอยู่ตลอดนะมันบ่ไปไสดอก
ครับเอาจิ
คือปูว่าน่ะเลขสิบตัวนี่
กับสีเขาคือเก่าเนาะครับเนาะ
เออมันโง่เห็นบ่ปูให้น่ะแปดสี่สอง สองสี่แปดมันออกสี่มันออกสองสี่กับแปดสาม
ครับผม
งวดงวดนี้มาปูให้อีกเห็นบ่ตัวเก่าอีกมันมาออกตัวเก่าอีกเห็นบ่น่ะ
ครับผม
มันมาออกแปดสามอีกเลขน่ะให้เจ็ดสามมันออกอีกน่ะ
แปดสามอีก ครับงวดนี้สามตัวมีสามเจ็ดหนึ่งนะครับ
เออ สามเจ็ดหนึ่ง คักหลายอืมคักคักใจปูเด้บ่มันคักใจลูกหลานเด้
ก็
เออเป็นจังซั่นเนาะ
ครับผม มักชอบก็ค่อยจัดเนาะครับเนาะ
สามเจ็ดหนึ่ง เออ
เอา ถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะครับให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ
เออ
ทางช่องให้เป็นเพียงแค่แนวทางในการหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาล ในงวดประจำวันที่
แมน
สิบหก กันยายน หกสิบห้า นี้เท่านั้นนะครับ
แมน
สามตัว สามเจ็ดหนึ่ง
แมน
สี่ศูนย์หก
แมน
สามเก้าห้า
แมน
สองแปดสี่
แมน ตัวตรงเลย
ห้า ห้าเก้า
เออ ตัวตรงเลย
สี่แปด
เออ
สามเจ็ด สามเก้า สามหก หกศูนย์ นะครับ ปูเพิ่นให้บวกบนล่างแล้วก็กลับด้วยนะครับ
คือสามารถออกเบิดหัวขึ้นหัวลง
ครับผม
เออ คือปูชอบหัวขึ้นหัวลงเก้าสาม เออ สามเก้าสามหก
ครับผม
หกศูนย์ออกหัวขึ้นได้เลยออกเก้าศูนย์ดีก็ตัวไก่ได้เฮ้าบัด เนี่ยลูกหลานเด้อ มันบ่สามารถที่สิบอกลูกหลานได้แม่นยำแต่ว่าพิจารณาย่านเบิ่งว่า ลักษณะของปูที่ให้มานี่ มันเป็นจังซี่
ครับผม
ให้ติดตามเบิ่งเอามันคิดว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ว่ามันใส่ได้อยู่
ครับผม
แต่ปูก็ว่าปูคักเนรมิตมื้อนึงนี่ก็นอนอยู่นี่ล่ะภาวนาอยู่ ท้องใสแล้วมาปลุกเอา ปูก็เลยบ้าว่าซั่นได้แล้วเด้อว่าซั่น เออได้แล้ว ฝันว่า ฝันเกี่ยวกับเรื่องเก่าๆจังซี่นะ
ครับผม
เอาเลขภาษีมาตัวเก่าตัวดอกไม้สวรรค์เฮาจังซี่นะ ขายสิญาติซื้อหลายแล้วก็บอกขึ้นบอกบนบอกล่างแหน่ขึ้นต้นไม้อย่าสิฟ้าวลงว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับผม
โอ้แสดงว่ามันก็แม่นอยู่ตัวนี่ เออผู้ก็บอกอยู่แล้วว่าเลขจะมาตัวเก่าบางวันที่หนึ่งที่ผ่านมา ก็เก่าก็ว่าเก้าแปดสามปู่ก็เลยเอาเจ็ดสามเก้าสามไว้ มันบัดออกแปดสามอีกสองเที่ยแล้วนี่สองงวดมานี่
ครับผม
เอางวดนี้ก็มาอีกเด้อบัดนี่ เออ แต้มเดียว ไปไสว่า เออ สี่แปดแปดสี่
ครับผม
เออตัวเก่าเด้นี่ ขึ้นแต้มลงแต้มดอกบันผมรู้มันเฮ็ดเสร็จเฮาบ่ ปู่ก็เลยกันไว้ที่ลูกหลานนี่ ให้ปัญญาทิพย์มีเด้อ
ปูก็เลย
ปู่เคยบอกนะ
ปูก็เลยให้ไว้สามหกสามแปดสามเจ็ด
แมน เออ
สามเก้านะครับเนาะ
คือเลขปูเนี่ย
สี่แปดนะครับ
เลขปูเนี่ยจะขึ้นแต้มลงแต้มเบิดสิบอกว่าตรงปันใดก็สร้าง มันแต้มโลดแปดสี่บางนึงนี่มันออกแปดสาม
ครับผม
เออเก้าสามบางนึงมันออก แปดสาม เจ็ดสามมันออก แปดสามมึงรู้มันเนี่ย เออเออ เดี๋ยวนี้ก็ เอ่อห้าน้อยเมื่อวานนี่ออก โอนมาแล้ว ได้พันกว่าบาทแล้วใครแล้วก็ได้เทพื้นแล้วเฮา
ครับผม
ได้เทพื้นนั่นแหละได้คือว่าได้เทพื้นแล้วลูกหลานเตี่ย
ก็ อาศัยโชคอาศัยลาภอาศัยผู้เพิ่นได้โชคได้ใช้นำเพิ่นโอนมาซอยเนาะครับเนาะ
แมนมื้อนี้ก็ ท่องใสก็เอาเอาเอามาฝากบุญอีกแล้วยิบซี่ฝากมานี่ เออโทรหาปู่เด้อลูกหลานปู่ได้ฝากบุญมานี่จากผู้จักจะได้โมทนาท่านไปให้ เออก็คงสิมีใจบุญศรัทธาอีหลีเด้นี่เนาะ
ครับผม
เออขั้น ขั้นเป็นจังซี่นี่ปู่สร้างแล้วแล้วเนี่ยเนี่ย
ครับผม
เนี่ยปู่บ่ฮู้จักเด้อนี่ว่าลูกหลานผู้ใดฝากมาขั้นติดตาม
เพิ่นว่าบ่ให้ออกเคยเผยนามมาซั่นว่า
แม่นขั้นติดตามท่องใส ท่องใสผ้ารวยนี่มันจะออกท่องใสซับถนนเป็น <laughs> เออโอ้เล่าดีดพินมวนตัวพอท่องใสเฮาเนาะ
<laughs> ครับก็อนุโมทนาสาธุบุญนำเพิ่นนะครับ
แม่น
ผู้เพิ่นสร้างบุญสร้างกุศลไว้นะครับ
เออดีดพินเป็นย้อนเล่าล่ะพอท่องใสก็ได้ เออป่านนี้ก็เลยธนาท่านสาธุด้วยเจตนาที่ดีญาติโยมพุทธศาสนิกชนที่มีศรัทธาสร้างพุทธศาสนาวัดวาราม ก็ฝากวัดดอนปากกล้วยของเฮาที่ ยังซบเซาขาดหลายอย่างอยู่ ลูกหลาน อดมากก็ หลายอยู่ดอกผู้ละร้อยสองร้อยแต่มันก็มีการใส่ใจในลูกหลานถือว่าแปรปัจจัยเป็นแนวอื่น
ครับเป็นวัสดุอุปกรณ์นะครับเนาะมา
เออบางเทื่อก็ เออ เฮ็ดกุดอยู่ตอนนี้ก็ต้องใส่น้ำมัน
ไว้นะครับ
โอ้น้ำมันก็ราคาดีดีถือกถือกเออก็ขอให้ถือกต่อไปเด้อน้ำมันเด้อ
<laughs>
เออคักหลาย
ครับเพราะว่าบ่มีไฟฟ้าใช้เนาะครับเนาะ
การใส่ใจ แม่นการใส่ใจก็ เออสมมติว่าลูกหลานฝากมา สองพัน บาทนี่ ก็สิก็สิสั่งก็สิซื้อปูนซื้อหยังมาเท จากพันหนึ่งเออจากสองคิวว่าจะได้คิวละสี่ร้อย ก็ถือไว้แต่ใส่ได้ลูกหลานได้อย่าว่าปูเด้อใส่น้ำมันตึบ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 ยิ่งนั่นยิ่งนี่เสื่อมลักษณะใส่เด้อลูกหลานเด้อบอกตรงๆ
ก็คือเอาไว้ถ้า
เออ
เติมถ้าเพิ่มเติมกันเอาปูนเนาะครับเนาะ
เป็นวัดอนาถา <laughs> เออเนาะก็ต้องใส่ใจอ้าวแล้วแต่สาธุอนุโมทนาท่านมาแล้วสิเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ปู่ก็แล้วแต่บ่เป็นหยังเด้อ เออมาแล้วปู่เน้นให้เด้อดอกไม้สวรรค์นะปู่วงกลมไว้ให้แล้วสามตัวก็สร้างเด้อแต่ให้เล่นหกประตู
ครับผม
เอ่อถ้าลูกหลานฝันได้ก็เตียว ผมได้ตัวนี้เตียว ฉันได้ตัวนี้เตียว ผมบ่มักตัวนี้ ผมมักตัวนี้ก็คือเอาคือคือปู่ให้แล้วนี่ เออคันปู่ให้ตัวนี้ ลูกหลานว่าสิโลโสเสียโสได้ละปู่ว่าซั่นแม่นบ่
ครับผม
เอาเลยมันก็บ่แน่ลูกหลานถ้าบุญมีเขาก็ได้สร้างแม่นบ่ทองใส
ครับผมเอา
เออดีล่ะขอเจริญบุญเจริญธรรมมา
บัดนี้ก็ขอบ ขอบพระคุณ หลวงปู่หลาย ๆ นะครับ ที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางฝากญาติฝากโยมฝาก เอฟ ซี นะครับเนาะ
แม่น
ขอกราบขอบพระคุณกราบนมัสการครับหลวงปู่
อ่าเจริญธรรมขอให้เจริญเจริญลูกหลานผู้ติดตามทองใสก็ขอให้ เอ่อติดตามกดไลค์กดแชร์ตามกำลังใจที่ว่าหนึ่งกดหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็เหมือนกับทำบุญหนึ่งหนึ่งกองเหมือนกันแม่นบ่เออนี่แหละเป็นกำลังใจแรงศรัทธานำกันเด้อลูกหลานเด้อขอ
ครับผม
บุญบารมีลูกหลานได้โมทนาทานมาหรือว่าผู้ยังบ่ได้โมทนาทานอยากจะทานนำมาเอ่อต่อยอดบุญก็ขอเรียนเชิญเอ่อ ลูกหลานสุผู้สุคนท่านตัวแม่นบ่เนาะ
ครับผมอนุโมทนาสาธุครับ
อ้าวเจริญเจริญลูกหลานสาธุ